สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้นะครับ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากทาง Major Cineplex นะครับ ก็คือหนังเข้าใหม่
ใช่ครับ
ที่จะชวนคุณผู้ชมไปดูกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห เขาเป็นมหากาพย์ Fast and Furious 10 นะฮะเร็วแรงทะลุนรกภาค
ครับ
10 แล้วนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นหนังรถซิ่งที่ทุกคนรอคอยแหละนะครับ
ใช่ครับ
นำโดยวินดีเซลครับแล้วก็ทีมนักแสดงชุดใหญ่นะครับที่มาระเบิดความมันเต็มพิกัด
ถูกครับ ถูกครับ
ในระบบนี้เลยฮะ IMAX นะฮะ with Laser นะครับ Screen X นะฮะ
อืม
4DX นะครับ
อืม
Atmos ครับ แล้วก็ระบบปกติ ซึ่งสามารถซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้วนะครับ โดยจะเข้าฉายวันที่
ใช่ครับ
17 พฤษภาคมนี้ครับ และอีกหนึ่งเรื่องยิ่งใหญ่เหมือนกันซุปเปอร์แมนครับ เป็นไอคอนวัฒนธรรมป๊อปอเมริกันนะครับ และคนทั่วโลกเมื่อปี 1978 เนี่ยนะฮะ จะกลับมาฉายอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมาในระบบภาพและก็เสียงที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
โอ้โห
เตรียมพบกับซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ในชุดคลุมสีแดงได้ 25 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ผมเนี่ยต้องไปดู เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยได้ดูแต่วิดีโอฮะ
อ่า ถูก
ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
คุณต้องดู
อันนี้ขึ้นจอใหญ่
ใช่ แล้วก็มันเป็นการกลับมาฉลอง 45 ปีของภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
ซึ่งเราต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่าซูเปอร์แมนเนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ของฮอลลีวูดเลย ของพี่ก็ไม่แพ้กัน
ครับ
แค่ลองนึกดูว่าถ้ามันมีหนังชื่อหนังว่า The Tank หรือว่าแท้งน้ำเนี่ยมันน่ากลัวมากเนี่ยครอบครัวหนึ่งได้รับมรดกเป็นบ้านร้างห่างไกล มาอยู่วันหนึ่งไปเปิดแท้งน้ำขึ้นมามีอสุรกายรออยู่
อยู่ในแท้งน้ำ
และ โอ้ยน่ากลัวมาก
โอ้
และความสยดสยองเหล่านี้รอพวกเขาอยู่ทั้งครอบครัวเลย ออกฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ วันที่ 25 พฤษภาคมเช่นกันครับ
เอาละครับ ถ้าเกิดท่านไหนอยากดูเรื่องไหนนะครับ สามารถไปเช็ครอบดูตัวอย่างซื้อตั๋วกันได้ทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ รวมถึงเข้าไปได้ที่ www.majorcineplex.com ด้วยนะครับ เอาละฮะ เห็นไหมด้านหน้าของเรา
นี่
นี่คือ
รถครับรถครับ
ตั้งแต่ทำรายการหนังมานะ ผมเพิ่งเคยเห็นว่าเนี่ยเรามีโมเดลแบบนี้เลยเหรอครับ
อันนี้มันเป็นถังป๊อปคอร์นนะ
ฮะจริงเหรอ
มันเปิดได้เดี๋ยวมันเปิดไง
จริงเหรอเปิดได้เหรอ
เดี๋ยวก่อน นี่ไง
เฮ้ย
นี่แหละเขาเทป๊อปคอร์นลงไปในนี้ครับ
จาก Fast and Furious 10 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมที่ดูรายการของเรา เราไม่ได้แจกครับ เราเอามาให้ดู แล้วบอกว่าเรามีที่
ถู
Major Cineplex เผื่อใครสนใจอยากจะเก็บสะสมไว้แบบนี้ก็มีเหมือนกัน
กต้องครับ ใช่ครับ ในชุด combo ที่ต้องติดตามกันหน้าโรงภาพยนตร์เลยนะครับ
ถูกต้องครับ เอาละครับ มาถึงช่วงแรกของรายการของเราครับ แน่นอนเบื้องหลังของวงการภาพยนตร์รวมถึงข่าวสารบันเทิงต่างประเทศรออยู่แล้วในช่วงนี้ครับ Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
ในที่สุดความฝันของนักแสดงมากความสามารถอย่างคิลเลียน เมอร์ฟีก็กลายเป็นจริง หลังจากที่คว้าบทนำในภาพยนตร์ของเทพโนแลนในออปเพนไฮเมอร์สำเร็จ หากย้อนกลับไปดูประวัติการทำงานระหว่างคริสโตเฟอร์โนแลนและคิลเลียน เมอร์ฟีก็มีมายาวนานเกือบ 20 ปี ไม่ว่าจะเป็นไตรภาคของ The Dark Knight Inception และ Dunkirk แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่คิลเลียนจะได้รับบทนำเป็นบิดาแห่งระเบิดปรมาณูเจ โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์สำหรับโปรเจกต์นี้คิลเลียนได้เผยกับสำนักข่าว AP ว่าเขาอยากจะเล่นบทนำในหนังเทพโนแลนใจจะขาด เขาเปิดเผยในสื่อต่างๆ พร้อมกับบอกกับโนแลนตรงๆ ว่าอยากแสดงบทนำในหนังของเขา และในที่สุดวันหนึ่งโนแลนก็ได้โทรมาหาคิลเลียนและบอกว่า ฉันเขียนบทนี้มันเกี่ยวกับออปเพนไฮเมอร์ฉันอยากให้คุณมารับบทเป็นออปเพนไฮเมอร์ของฉัน แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้ทำให้คิลเลียนดีใจสุดๆ เขาเผยว่าเป็นวันที่ดี และเราก็มีความเข้าใจและความไว้วางใจที่มีกันมาอย่างยาวนาน มีทั้งความเคารพ และเวลาก็มาถึงเหมาะสมที่สุดสำหรับการรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้น และมันก็กลายเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ ออปเพนไฮเมอร์ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่เทพโนแลนจะผลิตภาพยนตร์ให้กับทางค่าย Universal ในรอบหลายปี หลังจากที่ร่วมมือกับ Warner Brothers มายาวนาน โดยเรื่องนี้มีต้นทุนการผลิตถึง 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหากดูรายชื่อนักแสดงแล้วก็ประดับไปด้วยดารานักแสดงแถวหน้าของวงการ ไม่ว่าจะเป็น Emily Blunt ซึ่งมารับบทเป็นภรรยาของ Oppenheimer ร่วมกับ Robert Downey Jr., Matt Damon, Florence Pugh, Rami Malek และ Dane DeHaan ค่ะ โดย Oppenheimer มีกำหนดฉายในวันที่ 21 กรกฎาคมปีนี้ค่ะ
The world is not prepared.
บกเราดุมาก ข่าวสารดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ คุณผู้ชมทางบ้านติดตามกับเราได้ในช่วง Celluloid Beat ของรายการเซลลอยทุกสุดสัปดาห์ครับ
Mommy's with the maggots now.
จากผู้สร้างผลงานความสยองสุดคลาสสิก
This what happened to Mom. It happened to us.
Don't let it take my babies.
วันนี้
I'm getting us out of here.
ผีอมตะพังงาดวันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น